สรุปรวมกระเป๋าตังค์ใบยาวที่น่าซื้อที่สุดในงบ สามหมื่น บาทค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Most นะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ จากที่แบบติดค้างไว้ในคลิปก่อนหน้านู้นใช่ไหมคะ ที่เป็นคลิปแชร์เกี่ยวกับกระเป๋าตังค์ใบยาวที่อยู่ในงบ สามหมื่น บาท ในคลิปนั้นค่ะโมสทำคลิปไปให้ถึง สิบ ใบด้วยกัน แต่ว่ายังไม่จุใจพอระดับช่อง Catzilla Most แบบนี้นะคะ เราจัดมาให้อีก Part ทู ค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ คุณจะได้ดูกระเป๋าตังค์ใบยาวนะคะที่น่าซื้อที่สุดอีก สิบ ใบด้วยกันค่ะ จัดมาให้แบบจุใจกันเลย ไปเริ่มกันเลยค่ะที่ใบแรก ใบแรกสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาจากแบรนด์ Bottega Veneta ค่ะ ใบนี้ค่ะจะเป็นกระเป๋าตังค์ใบยาวนะคะ Bottega Veneta Large Bifold Zip Wallet ใบนี้ค่ะจุดเด่นของเขาจะอยู่ที่ตัวกระเป๋าเนี่ยจะเป็นแบบเปิดปิดนะคะด้วยกระดุมทั้งสองด้านทำให้มีกระดุมทั้งหมดสี่มุมนะคะแล้วก็มีตัวเปิดปิดถึงสองฝั่งด้วยกัน อันนี้จะช่วยแก้ปัญหานะคะจะดีกว่ากระเป๋าตังค์ที่มีกระดุมอยู่ชุดเดียวเพราะว่าแบบนั้นเนี่ยด้านข้างสองข้างมันจะเปิดขึ้นได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นกระดุมสองฝั่งแบบนี้ค่ะทำให้ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ด้านข้างทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่เปิดขึ้นมาอีกด้วย ด้านในเปิดเข้าไปแล้วนะคะจะเจอว่าใส่บัตรได้เยอะมากเลยทีเดียวค่ะมีช่องใส่บัตรถึง สิบสอง ใบด้วยกันนะคะแล้วก็มีช่องใส่เหรียญให้นะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของช่องใส่ธนบัตรให้ด้วยค่ะสำหรับใครที่ชอบสีอ่อนๆนะคะก็แนะนำว่าให้ซื้อเป็นสีอัลมอนด์เลยค่ะทุกคนใบนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทค่ะอันนี้เป็นราคาจากช็อปไทยเลยค่ะไปต่อกันเลยค่ะที่ใบที่สองค่ะใบที่สองนี้นะคะจะมาจากแบรนด์ Burberry ค่ะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น Vintage Check and Leather Continental Wallet เมื่อสักครู่เนี่ยจะเป็นกระดุมสองชุดใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นกระดุมชุดเดียวก็คือเป็นตัวเปิดปิดด้วยด้านหน้าเป็นแฟลปสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยยังคงเอกลักษณ์ของแบรนด์ Burberry เอาไว้ได้ดีด้วยลายเช็คหรือว่าลายสกอตนั่นเองเมื่อเปิดเข้าไปด้านในแล้วค่ะใส่บัตรได้เยอะพอสมควรเลยนะคะมีช่องใส่เหรียญอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็มีช่องใส่ธนบัตรด้วยจริงๆใบนี้ค่ะเขาทำออกมาหลายสีด้วยกันค่ะแต่ว่าสีที่มดเลือกมาในวันนี้ค่ะจะเป็นสีน้ำตาลเพราะรู้สึกว่ามันสามารถใส่เข้ากับกระเป๋าใบอื่นได้ง่ายนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะไป pair กับกระเป๋าสีดำสีขาวสีแดงเนี่ยเราก็อิงจากตัวลายที่เป็นลายเช็คของกระเป๋าใบนี้ได้อยู่แล้วเนาะราคาค่ะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ค่ะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวมดจะคิดเงินไว้ให้ด้านบนนี้เลยค่ะแปลเป็นเงินไทยให้เรียบร้อยเลยไปต่อกันเลยค่ะที่ใบที่สามสำหรับกระเป๋าตังค์ใบยาวใบต่อไปนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแบรนด์ดังแบรนด์หรูแบรนด์นี้เนี่ยเขาทำกระเป๋าด้วยเหรอนั่นก็คือกระเป๋าตังค์จากแบรนด์ Cartier นั่นเองค่ะใบนี้ค่ะเป็น Cartier International Wallet with Flap โดยที่จุดเด่นค่ะก็จะเป็นตัวลายกระเป๋านั่นเองใครที่เคยเป็นเจ้าของนะคะหรือว่าเคยเห็นกำไลต่างๆของแบรนด์ Cartier นะคะก็จะเห็นว่า ลายกล่องของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะคะที่ทำให้กระเป๋าใบนี้เนี่ยดูดีและก็โมสนำมาแนะนำในวันนี้ค่ะ วัสดุของกระเป๋าตังค์ใบนี้ค่ะ ก็คือตัวหนังลูกวัวนะคะ แล้วที่เด่นๆเลยค่ะ ก็คือลายของกระเป๋าค่ะเป็นลายเดียวกับกล่องใส่เครื่องประดับของแบรนด์ Cartier นั่นเอง ด้านในเปิดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีช่องใส่การ์ดได้ถึง สิบสอง ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องซิปนะคะเอาไว้ใส่เหรียญได้ แล้วก็มี flat pocket นะคะเอาไว้ใส่ธนบัตรหรือว่าใส่บิลต่างๆได้อีกด้วย ราคาของใบนี้ค่ะน่าสนใจเลยนะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะโมสคิดว่าราคานี้นะคะสำหรับกระเป๋าตังหนังแท้นะแล้วก็เป็นแบรนด์ Cartier ด้วยเนี่ยน่าสนใจค่ะไม่แพงเลยทีเดียวถ้าเทียบกับสิ่งของอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกำไลนะคะหรือว่าเครื่องประดับต่างๆเนี่ยอันนี้น่าสนใจค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะกับใบที่สี่ค่ะกับแบรนด์นี้เลย Fendi ค่ะ กระเป๋าตังค์ใบยาวนะคะใบนี้มาจาก Fendi Continental นะคะ ตัวนี้ค่ะลักษณะเด่นของเขาค่ะจะเป็นลาย เอฟ เอฟ นะคะก็คือลายแบรนด์ของ Fendi เนี่ยทั่วทั้งใบเลย โดยที่ถ้าคุณสังเกตค่ะตัว เอฟ เอฟ เนี่ยเขาจะ paint ด้วยสีดำแล้วก็ paint ด้วยมือทั้งหมดเลยค่ะทุกคน วิธีการเปิดปิดค่ะจะเป็นการเปิดปิดแบบกระดุมนะคะ เป็นแบบฝาแฟลตแบบครึ่งท่อนนะคะ ด้านในเนี่ยเปิดเข้าไปแล้วจะเจอว่ามีช่องใส่การ์ดได้ถึง สิบ ใบด้วยกันนะคะ แล้วก็ช่องใส่ธนบัตรนะคะ สามารถใส่ธนบัตรแบบไม่ต้องพับเลยนะ ใครที่ชอบให้ธนบัตรดูใหม่อยู่เสมอ ใบนี้ก็น่าสนใจค่ะ อะไหล่ต่างๆของใบนี้ค่ะจะเป็นสีทองค่ะ ราคาของใบนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ใครที่ชอบโลโก้เยอะๆนะคะ แล้วก็ดูแล้วรู้สึกว่ามันชิคมันเท่นะคะ ใบนี้เนี่ยจะต้องจัดเลยนะ แล้วก็ใบต่อไปมาดูกันว่ามีอะไรแตกต่างหรือว่าเพิ่มเติมมีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ ใบนี้ค่ะมาจากแบรนด์ Dolce and Gabbana นะคะ เป็นรุ่น Large Devotion Continental Wallet เป็นแบบฝาแฟลตปิดด้านหน้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นตัวเปิดปิดด้วยกระดุมที่ถูกซ่อนไว้ด้านหลังค่ะ โดยที่ด้านในเนี่ยจะสามารถใส่การ์ดได้ สิบสอง ใบนะคะ มีช่องใส่ธนบัตรให้นะคะ แล้วก็มีช่องซิปที่เอาไว้สำหรับใส่เหรียญด้วย ไซส์ของใบนี้ค่ะจะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดห้าคูณสิบเอ็ดคูณสามจุดหก เซนติเมตรค่ะ แล้วก็จุดเด่นของใบนี้เลยค่ะ ก็คือตัวสัญลักษณ์หัวใจนะคะ ที่เป็นอีกหนึ่ง iconic ของแบรนด์ Dolce Gabbana ค่ะ ใบนี้ Made in Italy นะคะราคาอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ ใบต่อมาค่ะ เป็นแบรนด์ที่มาจากแบรนด์เครื่องหนังสเปนนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆ นั่นก็คือ Loewe นั่นเอง มาดูกันว่าใบไหนเนี่ยจะได้รับเลือกมา ใบนี้ค่ะเป็น Loewe Large Vertical Wallet in Grain Calf Skin นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเรียบๆหรูๆเลยนะ ใครที่ชอบแนวมินิมอลนะคะ หรือว่าใครที่เป็นแฟนพวกแบรนด์ Loewe แบรนด์เอ่อ Hermes นะคะ ก็น่าจะชอบสีแล้วก็สไตล์ประมาณนี้ค่ะ อันนี้สีที่โมสเลือกมานะคะ จะเป็นสีค่อนข้างจะมีความเป็นธรรมชาตินะคะ natural ค่ะ วัสดุของกระเป๋าใบนี้ค่ะ แน่นอนว่าเป็นหนังลูกวัวแบบนุ่มพิเศษนะคะ ด้านในเปิดเข้าไปสามารถใส่การ์ดได้ถึง เจ็ด ใบนะคะ แล้วก็ใส่ธนบัตรได้นะคะ มีช่องซิปใส่เหรียญให้ด้วย ด้านในก็จะบุด้วยหนังลูกวัวเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตัวปิดกระเป๋าด้านหน้านะคะ จะเป็นสายคาดแล้วก็มีกระดุมนะ ตัวปิดกระเป๋าเนี่ยจะตกแต่งด้วยตัวโลโก้ของแบรนด์ Loewe เลยค่ะ ราคาของใบนี้ค่ะอยู่ที่ สองหมื่น มื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้เป็นราคาจากช็อปไทยเลยค่ะ ไปดูกันว่ามีใบไหนอีกที่คุณจะเอาไปเลือกนะคะว่าใบไหนเนี่ยเหมาะกับบุคลิกของคุณใบต่อไปค่ะมาจากแบรนด์ Mulberry Darly Wallet ไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะจะอยู่ที่ สี่คูณเจ็ดจุดห้าคูณหนึ่ง นิ้วค่ะทุกคน เป็นอีกแบรนด์ที่ทำเครื่องหนังออกมานะคะได้คุณภาพที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ ใบนี้เนี่ยความเด่นของเขาค่ะจะอยู่ที่ด้านในเนี่ยจะมีช่องให้เยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องใส่การ์ดที่ใส่การ์ดได้ถึง สิบสอง ช่องนะคะช่องใส่เหรียญช่องซิปเอยนะคะช่องใส่ธนบัตรเอยนอกนั้นยังไม่พอค่ะ ด้านหน้ายังมีช่อง slip pocket นะคะเอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกด้วยนะแล้วก็ยังไม่พอด้านหลังยังมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะไว้ใส่การ์ดใส่อะไรได้อีกนะเป็นด้านนอกเผื่อว่าเวลาใช้งานเนี่ยไม่อยากจะเปิดปิดกระเป๋าตังค์ให้มันลำบากนะหรือว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่ต้องระวังตัวก็สามารถหยิบการ์ดจากนอกกระเป๋าโดยที่หยิบจากช่องด้านหลังได้เลยค่ะใบนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ค่ะทุกคนไปต่อกันเลยสำหรับใบต่อไปนะคะมาจากแบรนด์ Saint Laurent ค่ะใบนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่มีจุดเด่นมากๆนะคะเพราะว่าเป็นกระเป๋าตังค์แบบที่ zip around นั่นเองค่ะก็คือเป็นกระเป๋าตังค์ที่ใช้วิธีการเปิดปิดแบบซิปนะคะใครที่มีของเยอะนะคะมีเงินเยอะพกเงินสดเยอะๆเนี่ยแนะนำว่าแบบซิปเนี่ยจะดีกว่าเพราะว่าแบบที่เป็นกระดุมเนี่ยมันอาจจะปิดแล้วก็ไม่ค่อยสนิทเนาะถ้าเป็นแบบซิปเนี่ยเราสามารถรูดไปแล้วเรามั่นใจได้ว่าสิ่งของด้านในเนี่ยจะไม่ตกออกมาแน่นอนใบนี้ค่ะทำจากหนังลูกวัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะไซส์ของเขาจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้าคูณสิบคูณสองเซนติเมตรค่ะทุกคนด้านในเปิดเข้าไปแล้วสามารถเจอช่องใส่ใบเสร็จนะคะได้ถึงสองช่องแล้วก็มีช่องใส่การ์ดให้สิบสองใบนะคะแล้วก็มีช่อง zip pocket ค่ะเอาไว้ใส่เหรียญใส่อะไรต่างๆได้นะราคาของใบนี้ค่ะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ค่ะแล้วก็โมสชอบมากที่มันเป็นแบบว่าตัวห้อยตัวซิปตัวพูเนี่ยมันสามารถหยิบจับได้ง่ายบางทีมีปัญหาเวลาที่ผู้หญิงทำเล็บยาวๆใช่ไหมคะแล้วก็จะเปิดกระเป๋าตังทีอะไรทีเนี่ยต้องไปนั่งหาที่เปิดหรือว่าหยิบแล้วมันก็ไม่ติดมือเพราะว่าเล็บมันยาวเกินไปใบนี้ค่ะไม่ต้องกังวลเลยตัวพูเนี่ยทำจากหนังมีโลโก้ ysl นะสแตมป์อยู่ด้วยแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่พอสมควรเลยไม่ว่าจะเล็บยาวแค่ไหนค่ะก็สามารถเปิดปิดได้อย่างง่ายดายเลยไปดูกันดีกว่าค่ะว่าใบต่อไปของคลิปนี้นะคะมาจากแบรนด์อะไรค่ะใบนี้ค่ะมาจากแบรนด์ Chloe นะคะจะเป็นรุ่น Chloe Avie Long Wallet with Flap ค่ะใบนี้ค่ะแน่นอนว่าทำออกมานะยืนยันตัวตนเอกลักษณ์แบรนด์ของ Chloe ได้ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยประดับด้วยตัวกุญแจนะคะแล้วก็มีลูกกุญแจด้วยตัวกุญแจเนี่ยเขียนคำว่า Chloe อยู่ด้วยแล้วก็วิธีการเปิดปิดค่ะเห็นเป็นกุญแจแบบนี้นะแต่เปิดปิดใช้งานได้ง่ายค่ะด้วยตัวกระดุมที่เป็นตัวควบคุมการใช้งานของกระเป๋าใบนี้นี่เองด้านในเปิดเข้าไปค่ะมีช่องใส่การ์ดให้แปดช่องนะคะแล้วก็มีช่องใหญ่สำหรับใส่ธนบัตรให้นะคะแล้วก็มีช่องซิปนะคะใส่เหรียญให้ด้วยตัวนี้ค่ะเป็นวัสดุที่ทำมาจากหนัง Nappa นะคะสีเนี่ยจะเป็นสีเบจโรเซ่ค่ะเป็นสีที่ให้ความธรรมชาติให้ความมินิมอลใครที่อยากจะออกงานแล้วก็ดูสุภาพดูเรียบร้อยนะคะก็เลือกเป็นสีประมาณนี้ได้เลยใบนี้ราคาอยู่ที่ หก กร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะทุกคน มาดูกันดีกว่าว่าใบสุดท้ายของวันนี้เนี่ยจะปังแค่ไหนค่ะ ใบนี้ค่ะมาจากแบรนด์ในเครือเดียวกับ Prada เลยนั่นก็คือ Miu Miu Large Matelassé Nappa Leather Wallet ค่ะ ใบนี้จะเป็นกระเป๋าสตางค์สีดำนะคะ แต่ว่ามีลวดลายโดดเด่นค่ะ ด้วยลายเอกลักษณ์ของแบรนด์ Miu Miu เขาเลย เป็นลวดลายการตัดเย็บนะคะที่มาแบบทั้งใบเลยนะ มีด้านหน้าค่ะประดับคำว่า Miu Miu เอาไว้ด้วย วิธีการเปิดปิดของใบนี้ค่ะ จะเหมาะสำหรับคนที่ของเยอะอีกเช่นเคย นั่นก็คือเป็นวิธีการเปิดปิดแบบซิปรอบใบเลยค่ะ ด้านในเปิดเข้าไปแล้ว คุณสามารถใส่การ์ดได้ถึง แปด ใบ มีช่องใหญ่สำหรับใส่ธนบัตร แล้วก็มีช่องซิปสำหรับใส่เหรียญด้วยค่ะ ใบนี้ค่ะราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ อันนี้เนี่ยโมสเลือกมามีหลายแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกระดุมแบบซิปกระดุมเดี่ยวกระดุมคู่นะคะคุณก็สามารถเลือกแบบที่เหมาะกับคุณเองได้เลย แล้วคุณล่ะคะคิดว่ากระเป๋าตังค์แบบไหนดีกว่ากัน แบบที่เป็นกระดุมหรือว่าแบบที่เป็นซิปคะคอมเมนต์บอกกันได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะคะ ส่วนตัวโมสเนี่ยโมสจะชอบแบบที่มันเป็นตัวเออซิปมากกว่า เพราะว่าเวลาใช้งานเนี่ยเราไม่ต้องกังวลว่าของมันจะหล่นออกมา หรือว่าอะไรจะร่วงออกมานะถ้าเป็นกระดุมบางทีมันจะเปิดปิดได้ยาก แต่ว่าบางคนก็อาจจะชอบแบบกระดุมนะก็บอกเหตุผลกันมาได้เลยค่ะว่าแบบไหนเนี่ยที่เหมาะกับคุณหรือว่าแบบไหนที่ดีกว่ากันค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบรนด์เนมแบบนี้นะคะไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตนะ ทุกสัปดาห์โมสเอาคลิปใหม่มาลงให้นะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบรนด์ไหนเนี่ยกำลังมาแบรนด์ไหนกำลังเอานะคะ คุณต้องดูก่อนจะได้ไม่ซื้อผิดรุ่นนะคะ สามารถกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้เลย แต่ว่าถ้าดูผ่านทาง Facebook นะคะคุณสามารถกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณที่ชอบแบรนด์เนมเหมือนคุณได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะหวังว่าจะได้เจอกับทุกคนอีกในคลิปหน้านะคะ วันนี้เนี่ยบ๊ายบาย adios.